มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 521 ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นหลัวซิวก็ยื่นมือออกไปบกทีหนึ่งเตากลั่นยาที่ใหญ่โตปานภูเขาสูงใหญ่ลูกหนึ่งจึงหดเล็กลงอย่างรวดเร็วก่อนจะหลอมรวมเข้าไปในร่างกายเขา ครั้งนี้ได้สังหารนักธาตุอสูรไปแล้วคนหนึ่งแค่จำนวนโอสถแก่นแท้ที่กลั่นแปรได้จากอสูรกายก็เป็นจำนวนตัวเลขที่น่าดูมากๆแล้ว เมื่อเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามไม่อยากพูดคุยกับตนซูเสวหลันก็ไม่ได้พูดอะไรมากเช่นกันเพ่งมองทิศทางที่หลัวซิวจากไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางกำลังคิดอะไรในใจ กระทั่งหลัวซิวจากไปไกลโดยสิ้นเชิงแล้วถึงจะมีความรู้สึกยกภูเขาออกจากอกปรากฏบนใบหน้าซูเสวหลันแท้จริงแล้วขณะที่เผชิญหน้ากับยอดฝีมือลึกลับที่สามารถสังหารถังหยงในเมื่อครู่นี้นางก็ประหม่ามาก ฮ่าฮ่า นางไม่ได้บอกความจริงแต่อย่างใด นางมีเรื่องปิดบังหลัวซิวทว่านางก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน นางมีความลำบากของตัวเอง การใช้ชีวิตอยู่ในห้วงดาราที่เหี้ยมโหดนี้คนส่วนมากก็ล้วนต้องระมัดระวังดั่งยืนอยู่บนแผ่นน้ำแข็งบาง ฮ่าฮ่า และเป็นเพราะความประมาทในเมื่อครู่นี้นี่เอง ดังนั้นนางถึงกับลืมไปแล้วว่าคนดังกล่าวช่วยนางฆ่าถังหยง สามารถพูดได้เลยว่าการที่ช่วยชีวิตนางเอาไว้ครั้งหนึ่งนั้นมันเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่มากเพียงใดทว่านางกลับแค่กล่าวขอบคุณประโยคเดียวโดยที่ดูไม่จริงใจเลย หลังจากยืนนิ่งอยู่กับที่มาพักหนึ่งซูเสวหลันก็ถอนหายใจก่อนจะผันร่างเป็นแสงกลดวงหนึ่งจากไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว นางเข้าใจดีมากๆว่าถังหยงตายไปแล้วเจ้าสำนักสรรพอศูนย์ถังกู่สงไม่มีทางจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่นอน เรือเซียนสีทองทะลุไปมาอยู่ในห้วงดาราหลัวซิวนั่งท่าขัดสมาธิอยู่บนชั้นดาดฟ้าของเรือเซียนเอากาเหล้าออกมาหนึ่งใบพลางชื่นชมแสงที่แวววาวจับตาของทางช้างเผือกพลางดื่มเหล้าคนเดียวอย่างเงียบเหงา ตั้งแต่มาถึงโลกร้างเป็นต้นมาก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นติดต่อกันหลายเรื่องห้วงดาราที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ก็ยังคงกว้างใหญ่เช่นเคยทว่ากลับทำให้เขาทั้งรู้สึกคุ้นเคยและแปลกหน้า เมื่อหลายแสนล้านปีก่อนเขาเป็นผู้แข็งแกร่งคนแรกในโลกที่บรรลุสู่แดนผู้สูงส่งในยุคสมัยที่สวรรค์หายสาบสูญหมดสิ้นวัฏสงสารหายเข้าไปในกลีบเมฆผู้สูงส่งนั้นเป็นตัวแทนของสูงสุดและไร้เทียมทาน ในยุคสมัยนั้นเขาคืออันดับหนึ่งในโลกล่าที่สมคำเลื่องลือ แต่ปัจจุบันเขาที่อยู่ในห้วงดาราแห่งนี้กลับไม่ใช่อะไรทั้งนั้นถึงแม้เขาจะมีอุบายที่สามารถสังหารเทพมารระดับ8ทั่วไปทว่าสำหรับเหล่าผู้แข็งแกร่งในห้วงดาราแล้วทุกคนที่แข็งแกร่งเล็กน้อยล้วนสามารถปลิดชีพเขาได้ นายท่านใกล้จะถึงดารามังกรดำแล้วขอรับ หลังจากไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่จู่ๆเสียงของล่าก็สะท้อนมา โดยส่วนใหญ่แล้วยักษ์ย้ายอัศนีไม่จำเป็นต้องฝึกตนเนื่องจากเหตุผลพิเศษต่อให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขาจะทุ่มเทชีวิตฝึกตนมากเพียงใดการที่จะยกระดับศักยภาพเพียงเสี้ยวหนึ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำได้ลำบากอย่างยิ่ง แม้นเขาจะปฏิบัติตามหน้าที่เป็นผู้ติดตามอยู่ข้างกายหลัวซิวแต่เรื่องการควบคุมเรือเซียนเพื่อบอยบินอยู่ในอนัตตานั้นก็ล้วนเป็นสิ่งที่ล่าปฏิบัติแทนเช่นกัน สาเหตุที่ดารามังกรดำชื่อว่าดารามังกรดำนั้นเป็นเพราะเจ้าแห่งดาราดวงนี้เป็นผู้แข็งแกร่งเผ่ามังกรดำในโลกมหาศักดิ์ทั้ง8เผ่าพันธุ์มนุษย์เผ่าพันธุ์มารและเผ่าปีศาจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันการมองเป็นศัตรูและจุดยืนระหว่างเผ่าพันธุ์ไม่ชัดเจนแต่อย่างใด สำนักกองกำลังจำนวนมากไม่เพียงมีผู้แข็งแกร่งเผ่าพันธุ์มนุษย์เท่านั้น ก็มีผู้แข็งแกร่งเผ่าพันธุ์มารและเผ่าปีศาจคงอยู่เช่นกัน แต่ทว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วกองกำลังของเผ่าพันธุ์มนุษย์จะมีมากกว่าและแข็งแกร่งมากกว่าผู้แข็งแกร่งก็มีมากกว่าด้วย ในห้วงดาราของโลกมหาศักดิ์มีเพียงเป็นผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับ8เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ยึดครองดาราดวงหนึ่งเป็นอาณานิคมของตนเองในยุคสมัยที่ไกลโพ้นมากๆที่นี่ไม่ได้ชื่อดารามังกรดำแต่อย่างใดส่วนจะชื่ออะไรนั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วสาเหตุที่หลัวซิวเดินทางมาที่นี่นั้นเป็นเพราะเมื่อปีนั้นเขาได้ทิ้งสิ่งของบางอย่างไว้ในละแวกใกล้เคียงกับดาราดวงนี้ ไท่ซ่างฉิงเมื่อภพชาติก่อนฝึกตนถึงแดนผู้สูงส่งแล้วเขาไม่เคยขาดแคลนวรยุทธ์พลังอมตะที่แข็งแกร่งศัสตราวุธของขลังชั้นยอดและเหล็กเศษทองเซียนที่ล้ำค่าต่างๆนานาเลย หลังจากมีความคิดที่จะกลับชาติมาเกิดผ่านวัฏสงสารแล้วมาดแม้นว่าเขาจะทิ้งทรัพย์สินส่วนมากของภพชาติก่อนไว้ให้ผู้คนที่อยู่ข้างกายแต่ก็ยังมีของบางส่วนที่เขาได้วางแผนล่วงหน้าอยู่ซึ่งเขาจะมาเอาหลังจากตัวเองกลับชาติมาเกิดผ่านวัฏสงสารแล้ว ซึ่งกล่องเหล็กสีดำของภูเขาว่านเรินก็คือของชิ้นแรกที่เขาทิ้งไว้ นอกเหนือจากทรัพยากรการฝึกตนบางส่วนแล้วสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดก็คือเตากลั่นพาจื่อเซียวเตากลั่นยาเตานี้อยู่เคียงข้างเขามานานมากๆซึ่งบรรลุถึงระดับพรสวรรค์ระดับ9แล้วสามารถพูดได้เลยว่าเป็นเตากลั่นยาเซียนอันดับหนึ่งแห่งโลกมหาศักดิ์ทั้ง8ปัจจุบันในบรรดาสมบัติทั้งหมดในมือเขาแม้แต่กระบี่ร่องฟ้าก็ได้กว่าเตากลั่นพาจื่อเซียวไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ นอกเหนือจากเตากลั่นนภาจือเซียวแล้วภพชาติก่อนเขายังมีมหาของขลังศัสตราวุธอีก3ชิ้นดาบทลายวิญญาณสยบเทพที่ใช้ในการเข็นฆ่าเตากลืนจันทราภูธาราที่กรอบป้องกันเป็นหนึ่งไม่เป็นสองและอันแห่งบรรลุของเขาแท่นสรรพบัวเขียว วิธียุทธที่เขาฝึกเมื่อชาติปางก่อนคือวิธีแห่งทวยมรณะการเวียนว่ายตายเกิดห้วงเวลาเบญจธาตุตรีภพหยินหยางลมอัศนีต่างๆเป็นต้น เขาแทบจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสรรพวิชาอีกทั้งยังชำนาญมากๆด้วยถูกผู้คนในโลกล่าต่างชื่นชมว่าเขาเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์หาที่เปรียบได้ยาก ในแท่นสรรพบัวเขียวมีการตระหนักรู้วิถีธรรมทั้งปวงในจักรวาลฟ้าดินของเขาเมื่อภพชาติก่อนผนึกรวมอยู่เมื่อปีนั้นขณะที่เขาตายไปพร้อมกับกงล้อวัฏจักรกรรม มันก็แตกสลายอยู่ในศึกสงครามครั้งยิ่งใหญ่นั้นเช่นกัน บนดารามังกรดำสิ่งที่ภพชาติก่อนทิ้งไว้ให้ภพชาตินี้กลับไม่ใช่ของขลังอาวุธสงครามที่แข็งแกร่งมากที่สุดเนื่องจากวิธียุทธที่เขาจะเดินในภพชาตินี้แตกต่างจากภพชาติก่อนโดยสิ้นเชิงถึงแม้จะทิ้งของเหล่านั้นไว้มันก็ไม่มีความหมายอะไรแล้ว สิ่งที่ภพชาติก่อนทิ้งไว้ที่นี่คือเหล็กเศษทองเซียนจำนวนมากทุกประเภทล้วนเป็นตัวเซียนทองเซียนเหล็กเซียนพรสวรรค์ที่หล่อเลี้ยงออกมาจากตรีภพ เนื่องจากภพชาตินี้เขาก็จำเป็นต้องฝึกเส้นอันแห่งบรรลุที่เป็นของตัวเองเช่นกันสำหรับจอมยุทธทุกคนแล้วการใช้วัตถุดิบพรสวรรค์มาฝึกเส้นอันแห่งบรรลุของตัวเองนั้นเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน ลักษณะพิเศษที่เด่นที่สุดของของขลังศาสตราวุธที่ฝึกเส้นมาจากวัตถุดิบพรสวรรค์ก็คือมันสามารถเลื่อนขั้นไปตามผลการฝึกตนที่เพิ่มขึ้นของจอมยุทธอีกทั้งไม่ว่าผลการฝึกตนจะอยู่ในระดับใดก็ล้วนสามารถกลั่นแปรได้ทว่าหากผลการฝึกตนค่อนข้างต่ำแล้วก็ มาดแม้นว่าเป็นของขลังศาสตราวุธที่ฝึกเส้นมาจากวัตถุดิบพรสวรรค์ก็จะไม่แข็งแกร่งมากนัก ไท่ซ่างฉิงเมื่อภพชาติก่อนไม่ทราบแต่อย่างใดว่าชาตินี้จะมีการตระหนักรู้ในวิธีหนังสือยุทธภัณฑ์ร่างกายของเขาคืออันแห่งบรรลุแล้วหากได้รับเหล็กเศษทองเซียนจำนวนมากเช่นนั้นร่างเนื้อของเขาก็จะได้รับการยกระดับที่มากล้น โดยเฉพาะเหล็กเศษทองเซียนพรสวรรค์ที่ถูกหล่อเลี้ยงออกมาจากพละกำลังพรสวรรค์นั่นยิ่งเป็นของที่ล้ำค่ากว่าเหล็กเซียนระดับ9ที่ถูกหล่อเลี้ยงออกมาจากพละกำลัง หลัวซิวไม่ได้ไปดารามังกรำแต่เป็นการให้ล่าเปลี่ยนทิศทางเรือเซียนบินไปยังทิศตะวันออกของดารามังกรดำในตำแหน่งที่อยู่ห่างไกลจากดารามังกรดำมากๆหลัวซิวที่ยืนอยู่บนหัวเรือเซียนแล้วมองเห็นดาราสีดำขลับหนึ่งดวง ดาราดวงนี้เงียบเหงาว่างเปล่าอย่างยิ่งที่นี่เต็มเปี่ยมไปด้วยร่องรอยปริภูมิที่แตกร้าวมาดแม้นว่าผู้แข็งแกร่งที่เชี่ยวชาญเกณฑ์ปริภูมิมาถึงที่นี่หากไม่ทันได้ระวังก็ถูกพลังปริภูมิที่น่าสยดสยองฉีกกระชากจนกลายเป็นชิ้นๆได้เช่นกัน ในห้วงดาราที่กว้างใหญ่ไพศาลมีพยันตรายทุกประเภทคงอยู่ได้เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อปีนั้นเขาถึงได้เอาของมาซ่อนไว้ที่นี่นอกเสียจากว่ามีผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับ9ว่างมากไม่มีอะไรทำแล้วมาเดินเล่นที่นี่มิฉะนั้นของที่เขาทิ้งไว้เมื่อปีนั้นน่าจะยังอยู่ ปริภูมิที่แตกสลายมีอยู่ทั่วทุกแห่งหนแต่หลัวซิวกลับทราบเส้นทางที่ปลอดภัยหนึ่งเส้นอ้างอิงจากความทรงจำเมื่อชาติปางก่อนเขาไม่ประสบกับพยันตรายใดๆเลยเข้าไปภายในของดาราดวงนี้ได้ราบรื่นมาก จากนั้นเขาก็เจอทางเข้าหนึ่งที่ถูกอำพรางโดยค่ายกลซ่อนงำนายท่านผ่านมานานเช่นนี้แล้วของที่ท่านทิ้งไว้เมื่อปีนั้นจักยังคงอยู่หรือไม่ล่าเดินตามอยู่ด้านหลังหลัวซิวแล้วถามอย่างรู้สึกสงสัยเล็กน้อย หากของที่ข้าทิ้งไว้ถูกผู้อื่นเอาไปง่ายดายเช่นนั้นละก็ข้าก็จะไม่ใช่ไท่ซ่างฉิงแล้ว หลัวซิวยิ้มอ่อนต่อให้มีคนสามารถข้ามผ่านการผนึกของปริภูมิที่แตกสลายการที่จะเจอทางเข้าที่ถูกค่ายกลซ่อนงำอำพรางให้เจอนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน มิหนำซ้ำเขายังทิ้งทางหนีทีไล่อื่นๆไว้อีกด้วยทันทีที่มีคนอยากนำของที่เขาทิ้งไว้ที่นี่ไปค่ายกลต้องห้ามที่เขาจัดวางไว้ก็จะระเบิด ดาราดวงนี้ก็จะไม่คงอยู่อีกต่อไปด้วย และในเมื่อเขาตามหามาจนถึงที่นี่แล้วดาราก็ยังคงอยู่เช่นเคยแสดงว่าค่ายกลต้องห้ามของเขาไม่ระเบิดของที่ทิ้งไว้ก็ไม่ถูกผู้อื่นเอาไปเช่นกัน เขาไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ให้ล่าที่สมองทื่อฟังหลังจากผ่านไปพักหนึ่งเขาและล่าก็มาถึงสุดเขตปลายทางของเส้นทางดังกล่าวแล้ว เส้นทางที่แคบเล็กในตอนแรกสว่างโล่งกว้างขึ้นมากระทันหันรัศมีสมบัติจำนวนมากแย้มบานไปทั่วพื้นที่บริเวณโดยรอบจนสีสันสดใสทองเหล็กเซียนต่างๆที่กองกันเท่าภูเขาก็ทำให้คนมองจนตาลายเช่นกัน พระเจ้า ล่าที่มองเห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวก็รู้สึกช็อกเช่นกันกระบองเหล็กเซียนตรีภพของเขาก็เป็นอาวุธที่กลั่นมาจากวัตถุดิบพรสวรรค์ประเภทหนึ่งนี่แหละ แต่ที่นี่กลับมีวัตถุดิบที่อยู่ในระดับเดียวกันกับกระบองเหล็กตรีภพกองกันเท่าภูเขาทรัพย์สินที่มากมายเช่นนี้มันน่าทึ่งมากจริง ฮ่าฮ่า ร่องรอยของลายค่ายทั้งหลายผลุบโผล่โผล่ในพื้นที่แห่งนี้ซึ่งลายค่ายเหล่านี้ก็คือทางหนีทีไล่ที่ไทซ่างฉิงทิ้งไว้เมื่อปีนั้นนั่นเองด้านหนึ่งทำเพื่อป้องกันไม่ให้คนพบที่แห่งนี้แล้วเอาสมบัติของเขาไป ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นเพราะสามารถผนึกออร่าของเหล็กเศษทองเซียนเหล่านี้ทำให้มันไม่รั่วไหลออกไปด้านนอกแล้วดึงดูดให้ผู้แข็งแกร่งต้องการครอบครอง เหล็กเศษทองเซียนของที่นี่ล้วนเป็นวัตถุดิบพรสวรรค์ที่ถูกหล่อเลี้ยงออกมาจากตรีภพหากนำวัตถุดิบที่มากมายเช่นนี้มาฝึกเส้นเป็นของขลังอาวุธละก็เพียงพอที่จะสามารถฝึกเส้นออกมาได้10 กว่าชิ้นเลย อนาคตหากผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนเทพมารระดับ9ก็จะยกระดับกลายเป็นอาวุธเทพพรสวรรค์ระดับ90กว่าชิ้น ต้องเท้าความก่อนว่าแม้นจะเป็นอาวุธเทพระดับ9เหมือนกัน แต่พรสวรรค์และพรแสวงก็แตกต่างกันมากๆพลานุภาพและความล้ำลึกก็ต่างกรรมต่างวาระเปรียบเทียบกันไม่ได้ สามารถพูดได้อย่างไม่ลังเลใจเลยว่าภูมิฐานของเหล่าแดนศักดิ์สิทธิ์ขั้นสุดยอดแห่งโลกร้างใช่ว่าจะสามารถเอาตัวเซียนพรสวรรค์ที่มากมายเช่นนี้ออกมาได้ในครั้งเดียว อย่างไรเสียจากการที่กาลเวลาค่อยๆล่วงเลยไปสถานตรีภพก็ยิ่งอยู่ยิ่งหาพบได้น้อยแล้วตัวเซียนพรสวรรค์ก็ยิ่งอยู่ยิ่งหายากคลังสมบัติของกองกำลังใหญ่ขั้นสุดยอดเหล่านั้น ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ผู้แข็งแกร่งทิ้งไว้เมื่อหลายแสนล้านปีก่อน แต่ทว่าหลัวซิวไม่ได้แสดงสีหน้าตื่นเต้นดีใจออกมาหลังจากมองเห็นวัตถุดิบเหล่านี้เนื่องจากเขาสัมผัสได้ว่ามีคนเคยแตะต้องค่ายกลของสถานที่แห่งนี้มาก่อน ตัวสำนึกของเขาจึงแผ่ขยายออกไปภายในพริบตาก่อนที่ตัวสำนึกของเขาจะผนึกเงาลวงร่างมนุษย์ร่างหนึ่งตรงมุมใดมุมหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือผู้แข็งแกร่งที่เชี่ยวชาญเกณฑ์ปริภูมิเขาพยายามนำร่างกายตัวเองหลบซ่อนเข้าไปในอนัตตาทว่ากลับผูกติดอยู่ในลายค่ายของสถานที่แห่งนี้ทำให้ร่างกายเขาเหมือนอยู่ระหว่างสภาพความเป็นจริงกับความเท็จ ดังนั้นถึงได้ถูกตัวสำนึกของหลัวซิวค้นพบ ฮึมไม่นึกเลยว่าจะมีมดตัวจ้อยสองตัวค้นพอบสถานที่แห่งนี้ด้วยอย่างนั้นหรือก่อนที่หลัวซิวจะค้นพบฝ่ายตรงข้ามอันที่จริงเงาลวงร่างมนุษย์นั้นก็ค้นพบออร่าของเขาและล่าตั้งนานแล้วเมื่อตัวสำนึกของหลัวซิวร่วงลงบนตัวคนดังกล่าวฝ่ายตรงข้ามก็เอ่ยปากพูดแล้ว มดตัวจ้อยอย่างเจ้ายังค้นพบได้เลย เหตุใดเราจึงค้นพบไม่ได้เล่าหลัวซิวแสยิ้มอย่างเยือกเย็นพลางพูดประโยคหนึ่ง คนดังกล่าวถูกค่ายกลที่เขาทิ้งไว้เมื่อชาติปางก่อนกักขัง ไม่ว่าผลการฝึกตนของเขาจะแข็งแกร่งมากเพียงใดก็ทำอะไรไม่ได้ ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นหลัวซิวก็เบื่อที่จะสนใจฝ่ายตรงข้ามเช่นกันเงาร่างเขากระพริบทีหนึ่งก่อนจะย่างเท้าเดินไปข้างหน้า ค่ายกลต้องห้ามของที่นี่ไม่โจมตีเจ้าอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นกิริยาท่าทางของหลัวซิวเงาลวงร่างมนุษย์นั่นก็หัวเราะอย่างเยือกเย็นในใจทว่าหลังจากเขาเห็นหลัวซิวเดินเข้าไปอย่างราบรื่นแล้วเขาก็อ้าปากค้างตะลึงงันไปเลย นั่นเป็นเพราะเจ้าไม่เข้าใจค่ายกล เจ้าที่ไม่รู้ไม่เข้าใจในเรื่องค่ายกลเลยก็บังอาจบุกเข้ามาในนี้อย่างนั้นหรือ นี่มันเป็นการรนหาที่ตายอยู่ชัดๆหลัวซิวหัวเราะอย่างเยือกเย็นอีกครั้งเขาดูจากตำแหน่งที่เงาลวงร่างมนุษย์นั่นถูกกักขังก็ทราบแล้วว่าเจ้าหมอนั่นต้องไม่เข้าใจเรื่องค่ายกลแน่นอนหากเป็นผู้ที่เข้าใจเรื่องค่ายกลถึงแม้จะไม่ได้รับของที่อยู่ในนี้ก็ไม่ควรถูกกักขังอยู่บริเวณนั้น เจ้าหลัวซิวแทบจะทำให้เงาลวงร่างมนุษย์นั่นกระอักเลือดเขาคือผู้แข็งแกร่งแดนเทพมารระดับ8ขั้นสูง มดตัวจ้อยที่เป็นเพียงเทพมารระดับ6บังอาจเยาะเย้ยข้าอย่างนั้นหรือ ทว่าเขาก็เข้าใจเช่นกันว่าที่ชายหนุ่มคนนี้พูดมามันไม่มีผิดเลยเขาไม่เข้าใจเรื่องค่ายกลจริงๆบังเอิญค้นพบสถานที่แห่งนี้แล้วเห็นว่ามีสมบัติที่ไม่สามารถประมาณค่าได้มากมายเช่นนี้เมื่อนั้นปฏิกิริยาแรกของเขาก็คือพุ่งเข้าไปสังเกตไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าที่นี่มีค่ายกลต้องห้ามที่ทรงพลังคงอยู่ด้วย แต่ว่ามันสายเกินไปแล้วที่เขาจะรู้สึกเสียใจทีหลังมาดแม้นว่าผลการฝึกตนของเขาจะเป็นเทพมารระดับ8ขั้นสูงหลังจากถูกลายค่ายกักขังแล้วเวลาก็ล่วงเลยมา300,000 กว่าปีแล้วเขาขยับไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ตาแก่ถือว่าเจ้าโชคดีที่เจ้าแค่สัมผัสค่ายยากเย็นของที่นี่หากสิ่งที่เจ้าสัมผัสคือค่ายสังหารแล้วก็ เจ้าคงตายไปตั้งนานแล้ว หลัวซิวพูดอย่างดูถูกอีกหนึ่งประโยค จากนั้นเขาก็ไม่สนใจฝ่ายตรงข้ามอีกเลยโบกมือนำตัวเซียนพรสวรรค์ต่างๆนานาที่กองกันเท่าภูเขาเก็บเข้าไปในแหวนเก็บของ เมื่อมีเหล็กเศษทองเซียนที่มากมายเช่นนี้เขามั่นใจว่าอนาคตตนสามารถชุบร่างยุทธร่างเนื้อของตนให้ขึ้นไปถึงระดับที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม ถึงแม้จะถูกพันธนาการจากผลการฝึกตนตัวเขาเอง ร่างเนื้อของเขาจะยังคงอยู่ในสถานะร่างเทระดับ7แต่ก็แข็งแกร่งกว่าอดีตหลายเท่าตัวอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือเมื่อดูดกลืนพละกำลังพรสวรรค์แล้วชุบร่างเนื้อจะทำให้ศักยภาพในร่างยุทธร่างเนื้อของเขาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นศักยภาพในการเจริญเติบโตก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย เจ้าหนูเก็บไว้ให้ข้าบ้างสิ เมื่อเงาลวงร่างมนุษย์วลาว่าลาซิวเอาของทั้งหมดไปแล้วเขาจึงแหกปากตะโกนเสียงดังอย่างควบคุมไม่ได้เขาติดอยู่ที่นี่300,000 กว่าปีแล้วแต่กลับไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำแล้วเขาจะยอมได้อย่างไร ของที่อยู่ในนี้มันเป็นของข้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหตุใดข้าจึงต้องให้เจ้าด้วยเล่า หลัวซิวเบ้ปากพลางพูดเจ้าควรรู้สึกโชคดีนะที่เจ้ายังไม่ได้แสดงเจตนาร้ายใดๆต่อข้ามิเช่นนั้นละก็ข้าคงกระตุ้นตัวต้องห้ามปลิดชีพเจ้าไปตั้งนานแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวเงาลวงร่างมนุษย์นั่นก็หุบปากทันทีถึงแม้เขาจะรู้สึกสงสัยอยู่เล็กน้อยก็ตามว่าผลการฝึกตนของเจ้าหมอนี่เป็นเพียงเทพมารระดับ6แล้วจักมีทางกระตุ้นค่ายกลต้องห้ามของที่นี่ได้อย่างไรทว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาเพราะเรื่องไม่คาดคิดอาจเกิดขึ้นได้เสมอ ผู้ที่ฝึกตนขึ้นมาถึงแดนอย่างเขานั้นก็เป็นผู้ที่ทนุถนอมชีวิตตัวเองมาก ฮ่าฮ่า หลัวซิวก็ไม่ได้สนใจเขาเช่นกันพาลาออกไปจากที่นี่ได้รับตัวเซียนพรสวรรค์มามากเช่นนี้เขาจำเป็นต้องหาสถานที่ฝึกตนปิดขังก่อน ส่วนตาแก่โชคร้ายที่ถูกค่ายกลกักขังนั้นหลัวซิวก็ไม่ได้ไปปล่อยเขาออกมาเช่นกันอย่างไรเสียจิตใจมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่คาดเดายากที่สุดแล้วบนตัวเขามีทรัพย์สินที่น่าทึ่งเช่นนี้แล้วผู้ใดจักไม่หวั่นไหวบ้างเล่า นายท่านไม่มีความจำเป็นต้องฆ่าปิดปากหรือขอรับขณะที่เดินออกมาล่าก็ยังคงรู้สึกสงสัยเล็กน้อยอยู่เช่นเคย เขารู้สึกว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการฆ่าปิดปากเช่นนี้ก็จะไม่มีผู้ใดทราบแล้วว่าบนตัวนายท่านมีสมบัติที่มากมายเช่นนี้ อีกทั้งจากความเข้าใจของเขาที่มีต่อนายท่านสำหรับเรื่องฆ่าคนนายท่านไม่เคยใจอ่อนมาก่อนเลยนะ หลัวซิวแค่ยิ้มให้เขาเท่านั้นความทรงจำของล่าที่มีต่อเขายังหยุดอยู่กับไท่ซ่างฉิงในอดีตชาตินี้เขาคือหลัวซิวซึ่งไม่ใช่ไท่ซ่างฉิงอีกต่อไปแล้ว การที่จะฆ่าหรือไม่ฆ่าผู้ที่ติดอยู่ในค่ายกลนั้นมันไม่มีความหมายอะไรต่อหลัวซิวแล้วยังไม่ต้องพูดถึงค่ายกลที่เขาทิ้งไว้เมื่อภพชาติก่อน จากผลการฝึกตนของคนดังกล่าวแทบจะไม่มีทางหลุดพ้นออกมาได้เลย ต่อให้เขาหลุดพ้นออกมาได้แล้วอย่างไรเทพมารระดับ8ขั้นสูงคนหนึ่งยังทำอะไรเขาไม่ได้เมื่อได้รับตัวเซียนพรสวรรค์ที่มากมายเช่นนี้มาศักยภาพของเขาจะได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เวลาล่วงเลยไปกาลเวลาไร้ความประนีเพียงชั่วพริบตาเดียวระยะเวลาก็ผ่านพ้นไป30ปีแล้ว ตัวเซียนพรสวรรค์ที่ล้ำค่าอย่างยิ่งที่กองอยู่ข้างกายหลัวซิวกลายเป็นฝุ่นผงไปแล้วหากผู้แข็งแกร่งเทพมารระดับ9มองเห็นภาพเหตุการณ์นี้คงจะตีอกชกหัวเจ็บใจอย่างยิ่ง พละกำลังพรสวรรค์ที่ไร้ขอบเขตผนึกรวมกันอยู่ในร่างกายหลัวซิวโคจรวิชากลั่นร่างกลืนเศษแล้วกลั่นแปรมันอย่างต่อเนื่องร่างยุทธร่างเนื้อของเขามีการพัฒนาที่น่าทึ่งมากบรรลุถึงแดนร่างเทวระดับ7ขั้นสูงแล้ว ผลการฝึกตนของเขาก็มีการยกระดับเช่นกันจากเทพมารระดับ6ขั้นปฐมภูมิขึ้นมาเป็นเทพมารระดับ6ช่วงกลาง ความแข็งแกร่งของร่างยุทธร่างเนื้อทำให้หลัวซิวไม่นำการข้ามผ่านทันของตัวเองมาใส่ใจแล้วหลังจากทันสายฟ้าสิ้นสุดไปแล้ว เขาก็สัมผัสได้ว่าภายในร่างกายตัวเองเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่มากมายมหาศาลและแข็งแกร่งกว่าอดีต แม้จะเป็นเพียงร่างเทวระดับ7ขั้นสูงทว่ากลับเพียงพอที่จะสยบร่างเทวระดับ8แล้ว หลัวซิวรู้สึกพึงพอใจต่อการบรรลุของตัวเองมากๆมาดแม้นว่าเป็นเขาเมื่อภพชาติก่อนขณะที่อยู่ในแดนร่างเทวระดับ8ร่างเนื้อก็ยังไม่แข็งแกร่งเท่าปัจจุบันเลย อย่างไรก็ตามกฎเกณฑ์ตายตัวชั่วนิรันดร์ของการฝึกยุทธก็คือยิ่งแข็งแกร่งยิ่งบรรลุยากดูดกลืนกลั่นแปรพละกำลังพรสวรรค์ไปเป็นจำนวนมากถึงแม้เขาจะบรรลุถึงร่างเทวระดับ7ขั้นสูง แต่ถ้าเกิดอยากพัฒนาให้ขึ้นไปถึงร่างเทวระดับ8แล้วก็อาศัยแค่การดูดกลืนพละกำลังพรสวรรค์กลับไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดการบรรลุแล้ว เราไปกันเถอะ หลังจากผ่านไปไม่นานหลัวซิวและล่าก็มาถึงดารามังกรดำที่อยู่ใกล้ที่สุดอีกทั้งเข้าไปในสถานที่ที่มีชื่อว่าเมืองเยเว่คงบนดารามังกรดำนายแห่งดารามังกรดำคือผู้แข็งแกร่งเผ่าพันธุ์มารแดนเทพมารระดับ8คนหนึ่งจอมยุทธส่วนมากที่เคลื่อนไหวอยู่บนดาราดวงนี้ก็ล้วนเป็นผู้ที่ระดับแดนค่อนข้างต่ำผู้แข็งแกร่งแดนเทพมารระดับ7นั้นหาพบได้น้อยมากแล้ว เมื่ออยู่ในสถานที่ประเภทนี้หลัวซิวไม่มีความจำเป็นต้องอำพรางผลการฝึกตนของตนเองออร่าผลการฝึกตนเทพมารระดับ6ที่เดินอยู่บนถนนไม่โดดเด่นเลยด้วยซ้ำแต่ก็จะไม่ถูกผู้อื่นดูถูกเช่นกันเนื่องจากผลการฝึกตนของจอมยุทธส่วนมากต่ำกว่าเขาไม่น้อยเลย ไสหัวออกไป ทันใดนั้นเองก็มีเสียงตะคอกที่โกรธเกรี้ยวดังก้องอยู่บนถนนถัดจากนั้นก็มีเงาดำร่างหนึ่งบินออกมาจากประตูใหญ่ของสถานที่ที่มีชื่อว่าหออาโปรมเสียงปั้งดังขึ้นแล้วร่างก็กระแทกลงพื้นจนฝุ่นคลุ้งไปทั่ว นั่นคือชายที่ร่างกายปกคลุมอยู่ในชุดคลุมยาวดำถึงแม้หลัวซิวจะไม่เห็นหน้าเขาทว่ากลับสามารถสัมผัสความรู้สึกที่ซึมเศร้าถึงขีดสุดได้จากตัวเขา ในขณะที่ชายชุดคลุมยาวดำกำลังจะลุกขึ้นมาอยู่นั้นแต่จู่ๆก็มีเท้าข้างหนึ่งพุ่งตรงมาเหยียบลงบนศีรษะเขาอีกทั้งยังออกแรงย่ำสองครั้งด้วย ถูโยหมิง มึงกล้าหาญไม่น้อยเลยนี่มาเล่นสนุกกับสตรีในหออาโปรมของเราแต่กลับไม่จ่ายตังอย่างนั้นหรือ มึงแม่งใช้ชีวิตจนเอียนแล้วใช่หรือไม่ ผู้ที่ใช้เท้าเหยียบชายชุดคลุมยาวดำคือชายร่างยักษ์ย้ายที่เปิดเผยร่างกายส่วนบน ขณะที่พูดเขายังถมน้ำลายออกมาด้วย ภายในแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความดูถูกดูแคลน เมื่อหลัวซิวได้ยินคำพูดนี้ก็ทราบแล้วว่าหออาโปรมคือสถานที่แบบใด ดังคำกล่าวที่ว่าความสัมพันธ์สามีภรรยาเข้ากันได้ดีดั่งปลากับน้ำดูท่าที่นี่น่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นทำนองเดียวกันกับซ่องโสเภณีของชาวบ้านธรรมดาในโลกาภายนอก ไม่ว่าจะเป็นภพชาติก่อนหรือภพชาตินี้หลัวซิวก็ต่างเคยได้ยินสถานที่ประเภทนี้เช่นกันส่วนใหญ่และสตรีที่อยู่ในสถานที่ประเภทนี้ล้วนฝึกวิชาฝึกคู่เมื่อบุรุษแจ้นมาเล่นกับสตรีในสถานที่ประเภทนี้ต้องจ่ายตังค์ไม่ว่าผู้บำเพ็ญเซียนหญิงที่อยู่ในซ่องยังสามารถอาศัยขณะที่มีอะไรกันยกระดับผลการฝึกตนของตัวเองด้วย เมื่อเงยหน้าขึ้นไปมองก็สามารถมองเห็นสตรีจำนวนไม่น้อยที่โป๊เปลือยกายอยู่ในหออาโปรมีทั้งสตรีที่มีเสน่ห์ขลังดลังดมานบริสุทธิ์ดั่งเทพธิดาและมีสตรีที่อ่อนโยนดั่งน้ำในฤดูใบไม้ร่วง นายท่านคนคนนั้นเหมือนจะเป็นมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมินะขอรับ ในขณะที่หลัวซิวกำลังดึงสายตากลับมาจากหออาโปรมอยู่นั้นจู่ๆล่าที่อยู่ข้างๆก็เอ่ยปากพูดหนึ่งประโยค ว่าอย่างไรนะ เมื่อหลัวซิวได้ยินคำพูดนี้ก็ผงะไปอย่างควบคุมไม่ได้ที่เขาเดินทางมาดารามังกรดำนั้นเขาไม่มีเป้าหมายแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นหลังจากมาถึงที่นี่ก็ไม่ได้แผ่พลังตัวสำนึกออกไปสำรวจมั่วซั่วเช่นกันทว่าเจ้าลากลับแตกต่างกันเขาแผ่ตัวสำนึกของตัวเองไปมาก่อนจะพบว่าชายชุดคลุมยาวดำที่มีนามว่าถูโยหมิงนั่นคือมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิ ตัวสำนึกของหลัวซิวแผ่ขยายออกไปเมื่อมองเห็นโฉมหน้าของชายชุดคลุมยาวดำแล้ว ในที่สุดเขาก็เข้าใจสักทีว่าเหตุใดเมื่อครู่เขาถึงรู้สึกคุ้นเคยต่อแผ่นหลังของฝ่ายตรงข้ามเจ้าหมอนี่ใช่มหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิจริงๆอย่างนั้นหรือ มหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิที่อยู่ในมหาโลกา1,300คือผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานที่คงอยู่มาหลายร้อยล้านปีแล้วนะเมื่อปีนั้นหลังจากได้รับยันทะลุฟ้าหนึ่งชิ้นจากเผ่าจี้หลัวซิวก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของเขาอีกเลย ถึงแม้ระหว่างเขาและมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิจะเคยมีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่บ้างทว่าการที่เขาดึกดำบรรพ์ถูกล้มล้างนั้นกลับเกิดจากการร่วมมือกันของมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิและเขา ระหว่างทั้งสองฝ่ายจึงวางความรู้สึกแสลงใจในอดีตลงความสัมพันธ์ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย เมื่อนึกคิดถึงจุดนี้หลัวซิวจึงย่างเท้าเดินตรงไปและในเวลานี้เองชายจากหออาโปรมนั่นก็ยกเท้าขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะเหยียบร่างมหาจักรพรรดิแห่งนรกภูมิแรง ฮ่าฮ่า แต่ทว่าในเมื่อหลัวซิวเดินตรงมาแล้วย่อมไม่ปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามลงมือต่อถูโยหมิงอยู่แล้วเห็นเพียงเขาดีดนิ้วทีหนึ่งชี่จิ้งดวงหนึ่งจึงระเบิดพุ่งตรงไปดีดเข้ากับฝ่าเท้าของชายร่างยักษ์ย้ายนั่นจนกระเด็นออกไป ผู้ใด ชายร่างยักษ์ย้ายตะคอกอย่างโกรธเกรี้ยวจากนั้นสายตาก็ร่วงลงบนตัวชายหนุ่มชุดคลุมยาวดำที่เดินตรงมาทางนี้ เรื่องของหออาโปรมกู มึงก็กล้าเสือกอย่างนั้นหรืออยากตายหรือไง ชายร่างยักษ์ย้ายเดินตรงเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มอันเยือกเย็นเขาสูงมากๆสูงเกือบ8 ฟุตเดินไปถึงหน้าหลัวซิวแล้วก็มองเขาลงมาจากที่สูงสภาพดูดุร้ายโหดร้าย เจ้าหนูบังอาจพูดจาเช่นนี้กับนายท่านกู มึงอยากตายหรือ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงที่ต่ำทุ้มปานฟ้าร้องดังก้องขึ้นมาชายร่างยักษ์ย้ายมึนงงเล็กน้อยจากนั้นเขาก็สัมผัสได้ว่ามีเงามืดหนึ่งแผ่คลุมมาเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมามอง ถึงจะเห็นว่าด้านหลังของชายหนุ่มชุดคลุมยาวดำที่ถูกตัวเองมองกราดลงมาจากที่สูง มีชายที่สูงเกือบ3 เมตรราวกับยักษ์ย้ายจิ๋วหอเหล็กยืนอยู่คนหนึ่ง ซึ่งผู้ที่ยืนอยู่ด้านหลังหลัวซิวก็ต้องเป็นล่าอยู่แล้วแม้นเขาจะหดร่างเดิมลงมาแล้วนั่นก็เป็นยักษ์ย้ายจิ๋วที่ไม่ว่าจะเดินไปที่ใดก็เป็นที่ดึงดูดสายตาผู้คนอย่างแน่นอน ผลการฝึกตนของชายร่างยักษ์ย้ายแห่งหออาโปรมคือเทพมารระดับ6ส่วนล่ากลับเป็นเทพมารระดับ7นี่จึงทำให้มีเหงื่อผุดออกมาจากหน้าผากชายร่างยักษ์ย้ายทันที บังอาจขวางทางนายท่านกูไสหัวไป ลาตะคอกเสียงดังจากนั้นก็ฟาดฝ่ามือตบชายร่างยักษ์ย้ายแห่งหออาโปรมนั่นจนกระเด็นออกไป สำหรับการลงมือของล่านั้นหลัวซิวไม่มีท่าทีที่จะห้ามปรามแต่อย่างใดผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนดารามังกรดำก็เป็นเพียงเทพมารมังกรดำระดับ8เขาที่อยู่บนนี้ไม่จำเป็นต้องถ่อมตัวระมัดระวังขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำสหายโยหมิงยังจำข้าได้หรือไม่หลัวซิวย่างเท้าเดินตรงไปยืนอยู่ด้านหลังถูโยหมิงพลางพูดหนึ่งประโยค